วันเนี้ย ได้กินสมใจละกว่าจะหาซื้อมาได้ ไหนดูสิเขาบอกอร่อยนักอร่อยหนา มันจะแค่ไหนกันเชียวกลับไปกินที่บ้านดีกว่า
อาชิต้าเคยกินอันนี้ยังช็อกบอลอร่อยนะ
ยังไม่เคยอะเจ๊ เอาจริงดิ
อร่อยสิลองกินดูดิเนี่ย ทำไรอ่ะพี่ชิว
ทำไรไม่ทำไร
แล้วทำไมท่าทางแปลก
แปลกอะไรพี่ปกติ
ปกติเสียงสูง
เสียงสูงเสียงสูงไรไร้สาระ
เป็นอะไรของเขาอ่ะ
นั่นดิ
ก็พี่บอกไม่เป็นไร ไม่ต้องมาสนใจพี่หรอก มองแล้วกันพี่บอกแล้วไม่ต้องมอง คุยกันต่อไปเถอะ ไปแล้วนะ
แอบซื้อมาแน่เลยเจ๊
นั่นดิ
จะสงสัยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย เฮ้ย
ตกใจอะไรเนี่ยพี่ชิว
ตกใจน้องดิปาไม่ให้สู้ไม่ให้เสียงเลย
น้องอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วพี่ชิวนั่นแหละเดินมาแล้วก็ตกใจเอง
หรอ อยู่ตรงนี้นานแล้วหรอ พี่ตกใจเองเหรอ
ใช่ดิและแอบอะไรไว้ข้างหลังอะ
แอบไรพี่ไม่ได้แอบ น้องมองไหน พี่ไม่ได้แอบเลยหรอก
ไม่ได้แอบอะไรเห็นชัดๆคิดว่าเราเป็นเด็กเหรอ เออแต่เราก็เป็นเด็กอยู่นี่นา
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยเจ๊
กินอะไรกันอยู่อะ
ช็อกบอลน้องกินไหม
ไม่กินนะเจ๊ นี่เมื่อกี้น้องเห็นอะพี่ชิวอะแอบถืออะไรไปก็ไม่รู้
ใช่ไหมพี่ชิวอะแอบถืออะไรมาใช่ไหม
ใช่
นั่นไงพี่ชิวอะแอบซื้ออะไรมาแน่เลย
นั่นดิ แล้วทำไมต้องแอบพวกเราด้วยอ่ะ
เด็กๆ แม่ซื้อของมาแล้ว นี่ซีซ่า ช็อกโกแลตที่หนูบอกว่าหนูอยากกินที่กินกับขนมปังอะแล้วก็น้ำแข็ง นี่ น้ำผึ้งที่เราบอกว่าเราอยากกิน แม่ซื้อมาให้แล้ว แล้วเรานั่งทำอะไรกันเนี่ย
ก็พวกเราอ่ะแม่กำลังสงสัยพี่ชิวว่าแอบซื้ออะไรมาก็ไม่รู้
ฮะ พี่ชิวแอบซื้ออะไรมาอีกแล้วเหรอ
ใช่แม่ ปกติอะเวลาพี่ชิวมีเรื่องอะไรก็จะบอกพวกเรา แต่วันเนี้ยไม่รู้ทำไมไม่บอกพวกเรา
ใช่
เหรอ ไม่บอกพวกเราด้วย
ใช่แม่ ไม่บอกแถมแอบด้วย อย่างเงี้ยต้องสืบแล้ว
ได้กินแล้ว ดังโง อื้อหือเสียมาเป็นลูกชิ้นทอดเลย เสร็จแล้วแล้วก็เอาน้ำมิราดใช่ไหม แล้วก็เอาผงโรย หืม น่ากินน่า
แค่ซื้อลูกชิ้นมากินทำไมต้องแอบด้วย
น้องไม่ใช่ลูกชิ้น นั่นมันเรียกว่าดังโงะ
ใช่ใช่ใช่ นั่นมันดังโงะนี่
อะไรอะ อะไรมันคือดังโงะอะ
มันคือขนมญี่ปุ่นนะแม่ ก่อนหน้าเนี่ยเห็นเขาฮิตกินกันในโซเชียลอะ
อ๋อ กินตามโซเชียล แล้วซื้อมาแอบกินคนเดียวเนี่ยนะ
พวกเรา อย่างเงี้ยมันต้องชาร์จ
ทำไมเฮีย แบตหมดเหรอ
อืมนั่นดิ
ไม่ใช่ ก็คือเข้าไปแย่งอ่ะ
อ๋อ
อ่าจะกินแล้วนะ
แหมจะไม่แบ่งกันเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้แอบซื้อมากินคนเดียวเหรอ
กะจะไม่แบ่งน้องๆเลยเหรอ
<laughs> ก็กล่าวว่าจะชิมก่อนไง ถ้าอร่อยอ่ะจะได้มาเรียก
เหรอ เรียกเหรอ
จริง พี่กล่าวว่าจะเรียกจริง
ไม่ต้องเรียกแหละพวกเราอะมาแล้ว กินด้วย
ๆ <laughs> กินด้วยก็กินด้วย หืมอุตส่าห์แอบละยังจะตามมาอีก
บ่นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เปล่า มากินก็กิน พี่จะราดน้ำมานะ
เดี๋ยวก่อนไม่ชิว แม่เพิ่งซื้อช็อกโกแลตกับน้ำผึ้งมาใช่ไหม
ใช่
แล้วที่บ้านเรามีน้ำแดงไหม
มี
แล้วนมข้นอ่ะ
น้ำข้นก็มี
ชิต้า ถ้าเราเอาพวกนี้อ่ะมากินกับไอ้นี่อ่ะมันน่าจะเข้ากันนะ
เออ แม่ แล้วแม่มีผงมะโรปะ
มี
แจ๋ว
แจ๋วอะไรอ่ะจะทำอะไรกัน
ก็เห็นมันมีตั้ง6ไม้แล้วก็ต้องใส่ให้ครบ6แบบดิ
เออเนาะเข้าท่าแฮะเอาดิ
ดังโงะกับน้ำผึ้ง
ดังโงกับซอส original
ดังโงะกับไมโล
ดังโงกับช็อกโกแลต
ดังโงะกับนมข้น แล้วก็ดังโงะกับน้ำแดง
มาพวกเรามาทำดังโงะของรูปแบบกัน มาดูดิว่าอันไหนจะอร่อยที่สุด
มา
หูราดน้ำผึ้งน่ากินแฮะ
แบบดั้งเดิมก็น่ากินเหมือนกัน
นี่ดังโงะคลุกฝุ่นก็ไม่ธรรมดานะ
แต่ดังโงช็อกโกแลตของน้องอ่ะทำไมมันเป็นเงี้ย
น้องก็พูดไปก็น่ากินดีแฮะนี่ดูของแม่ดังโงะนมข้นกับดังโงะน้ำแดง
มากินกัน พี่อ่ะกัดซื้อมากินคนเดียวให้มีความสุขสักหน่อย ไม่เป็นไร มากินกันเถอะ
อ้าวไหนบอกว่าชิมเสร็จแล้วจะเรียกไงฮะฮะฮะ
นั่นดิกะกินคนเดียวตั้งแต่ทีแรกแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมพี่ชิว
เปล่าพี่มีอะไรอ่ะพี่ก็เผื่อแผ่พวกเราอยู่แล้วพี่ไม่เคยแอบสักหน่อยใช่ไหมพี่แบ่งตลอดเนาะเนาะ
เหรอ
ไม่อยากจะพูด
เลิกเถียงกันได้แล้วกินกันเร็วจะได้รู้ว่าแบบไหนอร่อยแต่ แม่ขอไม่กินนะช่วงเนี้ยแม่จริงจังกับการลดน้ำหนักเพราะแม่จะสร้างซิกแพค
แม่ไปกินใช่ไหมงั้นชิวขอ
โอ้ยกินด้วยกันดิ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
โอ้
โอ้ยพี่ขอดมหน่อย
จะกินแล้วนะ อุ้ย
เป็นไงอะ
โคตรอร่อยเลยอ่ะหอมน้ำผึ้งมาก
พี่ลองแบบดั้งเดิมบ้าง หืม หอมถั่วมาก อืม
ดังโงะคลุกฝุ่นน่าจะอร่อยแฮะ อืมไมโลกับนมข้นอ่ะโคตรเข้ากันเลยอ่ะ
พี่ กินของน้องได้ไหมน้องอ่ะไม่มีฟันเคี้ยวอ่ะ
เออใช่ น้องเพิ่งไปทำฟันมันนี่นะงั้นมานี่เล
โอ้โห
ย
ไวเนาะ
หืม ช็อกโกแลตอร่อยมาก เข้ากันสุดๆเลยอ่ะ อืม
เดี๋ยวขอลองชิมบ้างนะชิต้าชิมของแม่กันเดี๋ยวเจ๊เอานมข้นชิต้าเอาน้ำแดงนะ
ได้เลยเจ๊
นมข้นเยิ้มๆวันนี้แหละเมื่อวานถามหา อร่อยอ่ะ
นี่ก็ใช้ได้เนี่ยอร่อยแบบแปลกๆอ่ะ
อ้าวแล้วสรุปอันไหนอร่อยสุด
ชิวว่าของดั้งเดิมกับช็อกโกแลตอร่อยสุด
ไม่ดังโงะคลุกฝุ่นกับน้ำแดงอร่อยสุด
แต่เจว่านมข้นหวานกับน้ำผึ้งอ่ะอร่อยสุด
เออ
ไม่ อันนี้อร่อยกว่าอร่อยแบบแปลก
ไม่ใช่ของพี่อร่อยกว่า
ๆไม่ใช
อันนี้อร่อยกว่า
่
โอ้ยงั้นพอพอพอถามคนดูดีกว่า เพื่อนๆคิดว่าดังโงะแบบไหนอร่อยที่สุดคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ
ยังไงดังโงะคลุกฝุ่นกับน้ำแดงก็ต้องอร่อยที่สุด
ช็อกโกแลตกับ original อร่อยที่สุด
หยุด ก็รอดูสิว่าคนดูอ่ะเขาจะคอมเมนต์มาว่าแบบไหนอ่ะอร่อยสุด
คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ
ได้แม่ทุกคนครับยังไงอะดังโงะคลุกฝุ่นกับน้ำแดงก็ต้องอร่อยที่สุด
ยังไงอ่ะช็อกโกแลตกับ original อ่ะก็อร่อยที่สุดครับ
ไม่ใช่ยังไงอ่ะก็ต้องเป็นนมข้นกับน้ำผึ้งนะคะ
คอมเมนต์เยอะๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับยังไงอันนี้ก็ต้องอร่อยกว่า